ปลูกผักสวนครัว ไว้กินตามรั้ว ใบกะเพรา ดูครับใบกะเพรา ข้างรั้วครับนี่ ปลูกผักตามรั้ว ปลูกข้างกำแพง พริก มะเขือมะเขือตายแล้วครับ โอ้มะเขือเยอะด้วย ลูกเยอะดก ใบกะเพราเขียวชอุ่ม เด็ดไปมั่งแล้วครับทำกับข้าว ลองปลูกหลายอย่างด้วย ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ต้นพริก นี่คือ ปลูกตามรั้ว ผักตามรั้วผักสวนครัว